หากการแข็งตัวของอวัยวะเพศของคุณอ่อนแอไม่แน่นอน หรือแม้กระทั่งไม่เกิดขึ้นเลย ผมอยากให้คุณได้ยินสิ่งนี้ให้ดังและชัดเจน มันไม่ใช่ความผิดของคุณ และที่สำคัญกว่านั้น มันไม่ใช่จุดจบ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันกับคุณนี้ ได้ช่วยชายวัย 60 กว่าหลายพันคนให้ฟื้นฟูพลังงาน ทวงคืนสมรรถภาพ และกลับมามีการแข็งตัวที่เป็นธรรมชาติ และแข็งแกร่งได้อีกครั้ง โดยไม่ต้องพึ่งพายาปั๊ม หรือความอับอาย ผมคือดาอพิมลดา ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพชายที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปีในการทำงานกับชายสูงวัยทั่วอเมริกา ผมเคยนั่งพูด คุยกับคนขับรถบรรทุกทหารผ่านศึกที่เกษียณแล้ว คุณครูและคุณปู่ คุณตา ชายเช่นเดียวกับคุณที่ทนทุกข์อย่างเงียบๆเพราะเชื่อว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของพวกเขาได้ผ่านไปแล้ว และทุกครั้งผมจะให้ข้อความเดียวกันกับพวกเขา ร่างกายของคุณยังทำงานได้อยู่ มันแค่ต้องการการสนับสนุนที่ถูกต้อง แต่ส่วนที่น่าตกใจคือชายเหล่านี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลว เพราะฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนต่ำหรืออายุที่มากขึ้น พวกเขาล้มเหลวเพราะความผิดพลาดง่ายๆเพียงอย่างเดียวในอาหารของพวกเขา และเมื่อเราแก้ไขมันโดยการเพิ่มผัก3ชนิดเข้าไป พวกเขาก็เริ่มมีการแข็งตัวที่แข็งแกร่งขึ้น พลังงานที่กลับคืนมา และความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าที่พวกเขาไม่เคยรู้สึกมานานหลายทศวรรษ และคำจมานิมันทิกกลับคืนมาที่ในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำคุณเกี่ยวกับผัก3ชนิดนั้นว่าทำไมมันถึงได้ผลวิธีเตรียม และวิธีที่จะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ในเวลาเพียง 7 วัน แต่ผมก็จะเปิดเผยความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำ และกิจวัตรอันทรงพลังที่สามารถทำให้ร่างกายของคุณกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ดังนั้นอยู่กับผมนะครับการกลับมาของคุณเริ่มต้นขึ้นแล้วก่อนที่เราจะลงลึกถึงทางออกที่ทรงพลังเหล่านี้ ใช้เวลาสักครู่เพื่อกดติดตาม และแต่ที่กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่ได้รับการสนับสนุนทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อชายวัย 60 ปีขึ้นไปโดยเฉพาะ และหากข้อความนี้โดนใจคุณพิมพ์1ในความคิดเห็นหากไม่พิมพ์0ความคิดเห็นของคุณช่วยให้ผมสร้างเนื้อหาที่สนับสนุนสุขภาพและความมีชีวิตชีวาของคุณได้อย่างแท้จริง เริ่มต้นกันที่ผักชนิดแรก ซึ่งมักถูกประเมินค่าต่ำเกินไป แต่กลับกุมกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูการไหลเวียนของเลือดพลังงาน และการแข็งตัวที่เป็นธรรมชาติและแข็งแกร่ง นี่ไม่ใช่อาหารธรรมดา แต่มันคือเชื้อเพลิงสำหรับการไหลเวียนโลหิตของคุณ ผมขอแนะนำสิ่งนี้ที่ผมเรียกว่าตัวชาร์จการไหลเวียนโลหิตบีสูตรยินดาภัยบีสูตรตัวชาร์จการไหลเวียนโลหิต ผมต้องยอมรับตามตรงว่า ตอนที่ผมเริ่มแนะนำบีสูตรให้กับคนไข้ชายสูงวัยของผม ผมได้รับสายตาแปลกๆกลับมามากมาย บีสูตรหรอครับหมอ จริงเหรอ แต่ภายใน1หรือ2สัปดาห์ชายคนเดิมเหล่านั้น กลับมาพร้อมกับการแสดงออกทางสีหน้าที่เปลี่ยนไป ความประหลาดใจ และบางครั้งก็เป็นรอยยิ้มเงียบๆเพราะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป พลังงานของพวกเขากลับคืนมา ความดันโลหิตลดลง และการแข็งตัวของอวัยวะเพศก็แข็งแกร่งขึ้นเป็นธรรมชาติมากขึ้นและเชื่อถือได้มากขึ้นทั้งหมดนี้มาจากผักหัวธรรมดาที่พวกเขาเคยมองข้ามมานานหลายปีคุณรู้ไหมครับว่าบีซูดเป็นตัวชาร์จการไหลเวียนโลหิตจากธรรมชาติมันอุดมไปด้วยไนเตรตซึ่งเป็นสารประกอบธรรมชาติที่ร่างกายของคุณเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์โมเลกุลที่ช่วยให้หลอดเลือดของคุณผ่อนคลายและขยายตัวเมื่อเลือดไหลเวียนได้ง่ายขึ้น มันก็จะไปถึงทุกที่ที่ต้องการรวมถึงอวัยวะเพศด้วยหากไม่มีการไหลเวียนที่ดีแม้แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในระดับปกติก็ไม่ช่วยอะไรการแข็งตัวโดยพื้นฐานแล้วคือเรื่องของการไหลเวียนของเลือด คนไข้ของผมคนหนึ่งชื่อเรยมอนอายุ 68 ปีเกือบจะยอมแพ้แล้วเขาพูดว่าหมอครับผมแก่เกินไปแล้วไม่มีอะไรได้ผลเลยผมขอเวลาเขาแค่10วันผมบอกให้เขาเพิ่มบีซูปรุงสุกครึ่งถ้วยในมื้อกลางวันทุกวันแค่นั้นเองไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องรักษาหน้าอึดอัดใจ1สัปดาห์ต่อมาเขาโทรมาที่ออฟฟิศของผมและพูดว่าผมไม่รู้ว่าคุณใช้เวทมนต์อะไรแต่ผมกับภรรยายิ้มได้อีกครั้งแล้วครับบีทรูช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดลดการอักเสบและสนับสนุนสุขภาพของหัวใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไปทุกคนต้องการแต่กุญแจสำคัญคือความสม่ำเสมอไม่ว่าจะอบนึ่งหรือปั่นเป็นสมูทตี้หาวิธีที่คุณจะเพลิดเพลินกับมันและทำให้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณผลลัพธ์จะไม่ใช่แค่ปรากฏในห้องนอนเท่านั้นแต่มันจะตามคุณไปตลอดทั้งวันในรูปแบบของความคิดที่แจ่มใสขึ้นพลังงานที่มากขึ้นและความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น และนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้เมื่อคุณนำบีซูดมารวมกับผักบางชนิดผลลัพธ์จะทวีคูณขึ้นมีผักชนิดหนึ่งโดยเฉพาะที่ช่วยทำให้หลอดเลือดแดงนิ่มลงปรับปรุงระดับน้ำตาลในเลือดและลดความฝืดทั่วร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ที่สำคัญที่สุดลาคาตานะผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่ามันช่วยเรื่องสมรรถภาพทางเพศแต่เมื่อคุณเข้าใจวิธีการทำงานของมันคุณจะมองมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มาดูผักทรงพลังชนิดที่2กันและทำไมมันอาจเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายไปในปริศนาสมรรถภาพของคุณหากคุณยังอยู่ตรงนี้และข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้โดนใจคุณพิมพ์เลขหนึ่งในความคิดเห็นเพื่อที่ผมจะได้รู้ว่าคุณยังอยู่กับผมและจริงจังกับเรื่องนี้ตอนนี้เรามาต่อกันที่ผักชนิดที่2ที่สามารถสร้างความแตกต่างที่แท้จริงได้ มะเขือยาวตัวทำให้นิ่มของหลอดเลือดตอนนี้ให้ผมเล่าเกี่ยวกับผักที่ไม่ค่อยได้รับเครดิตเท่าที่ควรนั่นคือมะเขือยาวเมื่อผมชายส่วนใหญ่นึกถึงมันพวกเขาจะนึกถึงเมนูพาสต้าหรือเครื่องเคียงที่ถูกลืมแต่เมื่อผมมองไปที่มะเขือยาว ผมเห็นหนึ่งในอาวุธที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในการต่อสู้เพื่อการไหลเวียนโลหิตที่ดีขึ้นและการแข็งตัวที่แข็งแกร่งขึ้นผมจะไม่มีวันลืมคนไข้ชื่อแฮโรดอายุ 72 ปีที่มาหาผมหลังจากมีอาการน่ากลัวเกี่ยวกับหัวใจและต้องดิ้นรนกับสมรรถภาพทางเพศมานานหลายปีเขาบอกผมว่าหมอครับผมรู้สึกเหมือนร่างกายของผมกำลังช้าลงทั้งหน้าอกความต้องการหรือแม้กระทั่งข้างล่างนั่นสิ่งที่ทำให้ผมสะเทือนใจไม่ใช่แค่ความหงุดหงิดของเขาแต่เป็นความรู้สึกพ่ายแพ้ในน้ำเสียงของเขา ดังนั้นเราจึงเริ่มง่ายๆผมขอให้เขาอบมะเขือยาวฝานสัปดาห์ละ2 ครั้งราดด้วยน้ำมันมะกอกและกินกับโปรตีนไร้มันเขาเลิกคิ้วแต่ก็ตกลง3 สัปดาห์ต่อมาแฮโรดนั่งอยู่ในออฟฟิศของผมด้วยน้ำเสียงที่ต่างออกไปผมไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในของสีม่วงฝูงนั่น เขาพูดแต่ผมรู้สึกหนุ่มขึ้นเบาขึ้น และมีชีวิตชีวามากขึ้น มะเขือยาวอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเช่นหนูซูนินและกรดคลอโรจีนิกสารประกอบเหล่านี้ช่วยปกป้องและซ่อมแซมเยื่อบุชั้นในของหลอดเลือดแดงลดความฝืดและการสะสมตัวลองนึกภาพเหมือนการล้างท่อเก่าที่อุดตัน ทันใดนั้นความดันก็สม่ำเสมอและทุกอย่างก็ไหลเวียนได้อย่างราบรื่นอีกครั้งและเมื่อเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นผ่านหัวใจสมองและใช่อวัยวะเพศของคุณคุณจะรู้สึกได้ในทุกส่วนของชีวิตนอกจากนี้ยังสนับสนุนการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดการอักเสบซึ่งเป็นศัตรูเงียบ2ตัวของสมรรถภาพชายผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าระดับน้ำตาลที่สูงขึ้นหรือการอักเสบระดับต่ำสามารถค่อยๆบั่นทอนความสามารถในการทำงานของพวกเขาได้แม้ว่าทุกอย่างจะดูปกติก็ตามมะเขือยาวช่วยหยุดการเสื่อมถอยนั้นได้ เช่นเดียวกับบีทรูทมันไม่ใช่เรื่องของการกินในปริมาณมากแต่เป็นเรื่องของความสม่ำเสมออบย่างหรือปิ้งแค่อย่าทอดเมื่อรวมกับไขมันดีอย่างน้ำมันมะกอกมันจะกลายเป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในการทำให้หลอดเลือดแดงนิ่มลงและฟื้นฟูความมั่นใจ แต่ส่วนที่ทำให้ผมตื่นเต้นอย่างแท้จริงคือ เมื่อคุณจับคู่ประโยชน์ด้านการไหลเวียนโลหิตของบีสูตรกับพลังในการทำให้นิ่มของหลอดเลือดจากมะเขือยาวคุณกำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งแต่ยังมีอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่จะทำให้สามเหลี่ยมนี้สมบูรณ์ นั่นคือผักใบเขียวที่ไม่เพียงแต่ช่วยการไหลเวียนของเลือดของคุณแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณอีกด้วยมันคือพันธมิตรลับที่ผู้ชายส่วนใหญ่นึกไม่ถึงและมันอาจจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งซันปวยเล้งพันธมิตรของเทสโทสเตอโรน เมื่อผู้ชายถามผมว่าหมอครับมีอะไรที่ผมกินเพื่อเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้บ้างไหมผมมักจะหยุดและยิ้มเพราะส่วนใหญ่คาดหวังว่าผมจะบอกว่าสเต็กอาหารเสริมหรือผงแปลกๆบางอย่างแต่บ่อยครั้งที่ผมชี้ไปที่สิ่งที่พวกเขาเดินผ่านเป็นร้อยครั้งที่ร้านขายของชำปวยเล้งผมรู้ว่ามันฟังดูไม่น่าตื่นเต้นมันไม่หวือหวาแต่ผักใบเขียวนี้เป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดอย่างเงียบๆที่ชายสูงวัยสามารถมีได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงพลังงานความต้องการทางเพศและฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ปวยเล้งอุดมไปด้วยแมกนีเซียม สังกะสีโฟเลตและไนเตรตจากพืชและสารอาหารเหล่านั้นทำหน้าที่พิเศษบางอย่าง พวกมันช่วยให้ร่างกายของคุณปลดปล่อยเทสโทสเตอโรนอิสระ ซึ่งเป็นชนิดที่ร่างกายของคุณสามารถนำไปใช้เพื่อปรับปรุงสมรสภาพอารมณ์ และกล้ามเนื้อได้จริงๆ คนไข้คนหนึ่งที่ผมนึกถึงบ่อยๆ คือวอลเตอร์จ่าสิบเอกกองทัพพกเกษียณอายุ 66 ปีเขามีวินัยในทุกส่วนของชีวิต ยกเว้นพลังงานของเขา เขาบอกผมว่าผมทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว แต่ผมยังรู้สึกเฉยๆ ไม่มีประกายไฟ ไม่มีความต้องการ แค่ทำไปตามหน้าที่ ผมดูอาหารของเขาและสังเกตเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ มีผักใบเขียวน้อยมาก เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ผมให้เขาเพิ่มปวยเล้งดิบ1กำมือในสมูทตี้มื้อเช้า และผัด1ถ้วยในน้ำมันมะกอกกับกระเทียมในมื้อเย็น แค่นั้นแหละพอถึงสัปดาห์ที่ 3 พลังงานของเขากลับคืนมา เขายังพูดติดตลกว่าภรรยาถาม ผมว่าผมซ่อนอะไรไว้ในเครื่องปั่นนั่นแต่มันไม่ใช่ยาเม็ดวิเศษ มันคืออาหารจริงๆ ที่ทำงานร่วมกับร่างกายของเขา เพื่อปลุกสิ่งต่างๆ ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ปวยเล้งยังช่วยลดคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดของคุณ ที่สามารถขัดขวางฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้หากปล่อยไว้โดยไม่ตรวจสอบ และยังสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ชายวัย 60 ปีขึ้นไปทุกคนควรให้ความสำคัญ ความดีงามของปวยเล้งคือมันหลากหลายและเตรียมง่าย ปั่นผัดหรือใส่ในไข่ ไม่สำคัญว่าคุณจะใช้มันอย่างไร สิ่งสำคัญคือคุณต้องใช้มันเป็นประจำ เพราะเมื่อคุณรวมปวยเล้งเข้ากับพลังการสูบฉีดเลือดของบีทรูทและพลังการทำให้นิ่มของหลอดเลือดจากมะเขือยาว คุณไม่ได้แค่ปรับปรุงสมรรถภาพของคุณเท่านั้น แต่คุณกำลังฟื้นฟูความสมดุลให้กับทั้งระบบของคุณ ตอนนี้มีสิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น ผัก3ชนิดนี้ไม่ได้ทำงานได้ดีแค่แยกกันเท่านั้น เมื่อคุณนำมารวมกัน พวกมันจะสร้างการทำงานร่วมกันที่ทรงพลังกว่าการใช้ชนิดใดชนิดหนึ่งเพียงอย่างเดียว และในส่วนถัดไป ผมจะอธิบายว่าทำไมการผสมผสานนั้นอาจเป็นความลับที่ผู้ชายส่วนใหญ่พลาดไปตลอด หากคุณยังคงรับชมและพบว่าสิ่งนี้มีค่าพิมพ์เลขหนึ่งในความคิดเห็น เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณยังอยู่และรับฟัง ตอนนี้เรามาต่อกันที่ประเด็นที่ 4 ทำไมผัก3ชนิดนี้จึงทำงานร่วมกันได้ดีกว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผมได้เรียนรู้บางสิ่งที่ทรงพลัง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ค่อยเกิดจากการเปลี่ยนแปลงเพียงอย่างเดียว มันมาจากการที่ชิ้นส่วนที่ถูกต้องทำงานร่วมกันอย่างกลมกลืน นั่นคือสิ่งที่ผมได้เห็นกับบีทรูทมะเขือยาว และปวยเล้ง เมื่อแยกกันพวกมันแต่ละชนิดสนับสนุนด้านสำคัญของสุขภาพชาย แต่เมื่อคุณนำมารวมกันสิ่งที่น่าทึ่งก็เกิดขึ้น ลองนึกภาพเหมือนการก่อกองไฟบีทรูทคือไม้ขีดไฟพวกมันปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตเกือบจะในทันที เพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังที่ที่สำคัญที่สุดมะเขือยาวคือเชื้อไฟมันทำให้หลอดเลือดแดงของคุณนิ่มลงและช่วยให้เลือดไหลเวียนได้โดยมีแรงต้านน้อยลงและปวยเล้งอืมนั่นคือเชื้อเพลิงที่มั่นคงมันสร้างการสนับสนุนฮอร์โมนจากภายใน ทำให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของคุณทำงานและพลังงานของคุณคงที่เมื่ออยู่ตามลำพังผักแต่ละชนิดมีประโยชน์แต่เมื่อรวมกันพวกมันจะจุดไฟในร่างกายของคุณที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่เคยรู้สึกมานานหลายปี คนไข้เก่าแก่ของผมคนหนึ่งชื่ออลันอายุ 70 ปีเป็นคนประเภทที่ลองมาแล้วทุกอย่างทั้งอาหารเสริม ยาหรือแม้แต่การฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนไม่มีอะไรที่ได้ผลยั่งยืนเขาบอกผมว่าผมรู้สึกเหมือนกำลังปรูรั่วในเรือที่กำลังจะจม ดังนั้นผมจึงถอดทุกอย่างออกและเราเริ่มต้นด้วยอาหารแค่ผัก3ชนิดนี้เตรียมง่ายๆกินอย่างสม่ำเสมอภายใน3สัปดาห์ความดันโลหิตของเขาลดลงการนอนหลับของเขาดีขึ้นและเขาพูดเงียบๆว่าตอนเช้าของเขาเปลี่ยนไปนั่นเป็นวิธีที่เขาบอกว่าสิ่งต่างๆ เริ่มทำงานได้อีกครั้งโดยไม่ต้องพูดออกมาตรงๆผมรู้ว่าเขาหมายถึงอะไร สิ่งที่ทำให้การผสมผสานนี้พิเศษคือวิธีที่มันสนับสนุนทั้งระบบหลอดเลือดฮอร์โมนระดับพลังงานของคุณทั้งหมดเชื่อมโยงกันเมื่อคุณบำรุงอย่างหนึ่งคุณก็สนับสนุนอย่างอื่นแต่เมื่อคุณบำรุงทั้ง3อย่างพร้อมกันคุณจะสร้างแรงผลักดันและเมื่อแรงผลักดันก่อตัวขึ้นผลลัพธ์มักจะปรากฏเร็วกว่าที่คาดไว้ในห้องนอนใช่คันแต่ยังรวมถึงวิธีที่คุณเคลื่อนไหวหายใจและคิดด้วยแต่ตรงนี้คือจุดที่ผู้ชายหลายคนทำผิดแม้จะมีอาหารที่ถูกต้องอยู่ในมือแต่พวกเขาก็ทำผิดพลาดง่ายๆอย่างหนึ่งที่ขัดขวางความก้าวหน้าของพวกเขาโดยสิ้นเชิงมันเป็นเหตุผลอันดับหนึ่งที่ชายสูงวัยส่วนใหญ่ไม่รู้สึกถึงประโยชน์ที่ควรจะได้รับแม้ว่าพวกเขากำลังกินอาหารที่ดีขึ้นและผมได้เห็นมันทำลายความมั่นใจพลังงานและความใกล้ชิดของผู้ชายมาแล้วในส่วนถัดไป ผมจะบอกคุณว่าความผิดพลาดนั้นคืออะไรและจะหลีกเลี่ยงได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้ ความผิดพลาดอันดับหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะตะโกนจากทุกหลังคาบ้านเพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้ชายเริ่มกินอาหารที่ดีขึ้นในที่สุดพวกเขาเพิ่มบีทรูทพวกเขาทำมะเขือยาวพวกเขาโยนปวยเล้งลงในสมูทตี้ และหลายสัปดาห์ก็ผ่านไปโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงพวกเขาเริ่มคิดว่าบางทีอาจจะสายเกินไปบางทีอาหารอาจจะไม่เพียงพอแต่มันไม่ใช่อาหารที่เป็นปัญหามันคือวิธีที่พวกเขาใช้มัน ความผิดพลาดอันดับหนึ่งที่ผมเห็นชายสูงวัยส่วนใหญ่ทำคือพวกเขาปฏิบัติต่ออาหารเหมือนยาไม่ใช่เชื้อเพลิงพวกเขาคาดหวังผลลัพธ์ทันทีพวกเขากินสลัดหนึ่งจานและคาดหวังความมหัศจรรย์และเมื่อสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นพวกเขาก็เลิกแต่ร่างกายของคุณไม่ได้พังมันแค่ทำงานโดยไม่มีเชื้อเพลิงมานานเกินไปการเยียวยาโดยเฉพาะหลังอายุ 60 ปีต้องใช้ความสม่ำเสมอมันต้องใช้ความอดทนมันต้องใช้ความเชื่อผมจำชายคนหนึ่งชื่อเดนนิสอายุ 64 ปีได้เขาบอกผมว่าหมอครับผมลองมาทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรได้ผลเลย เมื่อผมถามเขาว่าเขาให้เวลาแต่ละการเปลี่ยนแปลงนานแค่ไหน เขายอมรับว่าอาจจะ 2-3 วัน หรือไม่ก็สัปดาห์หนึ่ง ตอนนั้นเองที่ผมอธิบายบางอย่าง ที่ผมอยากให้คุณได้ยินด้วย ร่างกายของผู้ชายตอบสนองได้ดีที่สุดต่อจังหวะ ไม่ใช่ความเข้มข้น ไม่ใช่ความพยายามในช่วงสั้นๆ แต่เป็นการบำรุงอย่างสม่ำเสมอทุกวัน นั่นคือวิธีที่ฮอร์โมนของคุณจะกลับมาสมดุล นั่นคือวิธีที่หลอดเลือดจะซ่อมแซม นั่นคือวิธีที่สมรรถภาพที่แท้จริง จะกลับคืนมา ความผิดพลาดอีกอย่างคือการปล่อยให้ความเครียดครอบงำ ผมเห็นคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดของคุณทำลายความก้าวหน้าอย่างเงียบๆ แม้ว่าทุกอย่างจะถูกต้องก็ตาม นั่นคือเหตุผลที่ผมมักจะแนะนำให้จับคู่อาหารเหล่านี้กับการหายใจลึกๆ การเคลื่อนไหวเบาๆ และทัศนคติที่อดทน เพราะเมื่อคุณให้พื้นที่แก่ร่างกายในการตอบสนอง มันเกือบจะทำเสมอ และสุดท้ายผู้ชายจำนวนมากเกินไปที่ทำมันคนเดียว พวกเขาทนทุกข์ในความเงียบ คิดว่าการพูดคุยเกี่ยวกับพลังงานความต้องการทางเพศ หรือความใกล้ชิดเป็นความอ่อนแอ แต่ผมกำลังบอกคุณตอนนี้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงมาจากการเต็มใจที่จะเปลี่ยนแปลง ที่จะเรียนรู้ที่จะแสดงตัวเพื่อตัวเอง แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เกิดขึ้นทันที นั่นคือผู้ชายประเภทที่จะเติบโตได้ดีในวัย 60 70 หรือแม้กระทั่ง 80 ปี ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าต้องหลีกเลี่ยงความผิดพลาดอะไร เรามาประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันในส่วนถัดไป ผมจะให้แผนปฏิบัติการ 7 วันที่ชัดเจนและเรียบง่าย ไม่ใช่ทฤษฎี ไม่ใช่การเดา แค่เป็นขั้นตอนที่จะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างในร่างกาย พลังงาน และใช่สมรรถภาพของคุณเริ่มตั้งแต่อาทิตย์นี้ Look แผนปฏิบัติการ 7 วันของคุณ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าอะไรได้ผลและควรหลีกเลี่ยงอะไร ถึงเวลานำทุกอย่างมารวมกันในวิธีที่เรียบง่ายทำได้และเป็นจริง เพราะความจริงคือผลลัพธ์จะเกิดขึ้นก็ต่อ เมื่อความรู้มาพร้อมกับการกระทำที่สม่ำเสมอเท่านั้น ดังนั้นผมอยากจะให้แผน 7 วันที่ชัดเจนที่คุณสามารถเริ่มใช้ได้ทันที ไม่มีการคาดเดา ไม่มีความเครียด มีแต่อาหารจริง กิจวัตรจริง และโอกาสที่แท้จริง ที่จะรู้สึกเหมือนเป็นตัวของตัวเองอีกครั้ง เริ่มต้นเช้าของคุณด้วยแรงผลักดัน ภายใน 30 นาทีหลังจากตื่นนอน ดื่มน้ำแก้วใหญ่ และถ้าทำได้ให้ออกไปรับแสงแดดหรือเคลื่อนไหวเบาๆ สัก 2-3 นาที แค่เดินหรือยืดเส้นยืดสาย จากนั้นดื่มสมูทตี้ บีทรูทปรุงสุกครึ่งลูก ปวยเล้งดิบ1กำมือ เบอร์รี่ แช่แข็งเล็กน้อย และน้ำเปล่าหรือมออัลมอนด์เล็กน้อย การผสมผสานนั้นให้สิ่งที่หลอดเลือดของคุณต้องการเพื่อเปิดออก และสิ่งที่ฮอร์โมนของคุณต้องการเพื่อเริ่มทำงาน มื้อกลางวันตั้งเป้าไปที่โปรตีนไร้มัน ไก่ปลา หรือแม้แต่ถั่วเลนทิล และเครื่องเคียงเป็นบีสู้ทอบ หรือมะเขือยาวย่าง ใช้น้ำมันมะกอกและสมุนไพรเพื่อเพิ่มรสชาติโดยไม่ลดทอนสุขภาพทำให้มีสีสันและเรียบง่าย มื้อเย็นคือที่ที่คุณจะจบวันอย่างถูกต้องน้ำปวยเล้งผัดกระเทียมและน้ำมันมะกอกจานร้อนๆเพิ่มมะเขือยาวหากคุณชอบหรือทำเป็นซุปหรือน้ำซุปเบาๆเป้าหมายที่นี่ไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบแต่เป็นจังหวะสิ่งที่คุณทำทุกวันมีความสำคัญมากกว่าสิ่งที่คุณทำเป็นครั้งคราว หากคุณหิวระหว่างมื้อให้เลือกถั่วไข่ต้มหรือแม้แต่ชีสแข็ง แค่เก็บขนมขบเคี้ยวแปรรูปให้พ้นโต๊ะ และอย่าลืมจิตใจของคุณใช้เวลา 5 นาทีในแต่ละวันในการหายใจลึกๆหลับตาปล่อยให้ความเครียดละลายหายไป คุณจะประหลาดใจว่าร่างกายของคุณตอบสนองได้ดีเพียงใดเมื่อจิตใจของคุณหยุดต่อสู้กับมันในที่สุด ทำตามนี้เพียง 7 วันผู้ชายส่วนใหญ่เริ่มรู้สึกแจ่มใสขึ้นเบาขึ้นตื่นตัวมากขึ้นภายในวันที่ 3 หรือ 4 และบางคนถึงกับเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตอนเช้าในตอนแรกจะเล็กน้อยจากนั้นก็ชัดเจนจนปฏิเสธไม่ได้แผนนี้ไม่ยากไม่สุดโต่งแต่มันได้ผลเพราะมันสนับสนุนร่างกายของคุณในจุดที่สำคัญที่สุดการไหลเวียนของเลือดฮอร์โมนและการเยียวยาและเมื่อทั้ง3อย่างนี้สอดคล้องกันสมรรถภาพก็จะกลับคืนมาไม่ใช่ในฐานะป่าวติหาริแต่เป็นการสะท้อนถึงการดูแลที่คุณมอบให้กับตัวเองในที่สุด ในส่วนสุดท้ายของข้อความนี้ผมอยากจะทิ้งบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นไว้กับคุณความจริงที่ผมได้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองร่างกายสุขภาพและสิ่งที่เป็นไปได้จริงๆในปีต่อๆไป บทสรุปหากคุณมาถึงจุดนี้ได้ผมอยากจะขอบคุณไม่ใช่แค่สำหรับการรับฟังแต่สำหรับการเลือกที่จะใส่ใจสุขภาพพลังงานและอนาคตของคุณการเลือกนั้นเพียงอย่างเดียวก็ทำให้คุณนำหน้าคนส่วนใหญ่แล้วผู้ชายจำนวนมากเกินไปยอมรับอย่างเงียบยาม ถึงความเสื่อมโทรมที่มาพร้อมกับวัยโดยเชื่อว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถทำได้แต่คุณอยู่ที่นี่และนั่นบอกอะไรที่ทรงพลังกับผมคุณยังไม่จบคุณพร้อมที่จะรู้สึกแข็งแกร่งอีกครั้งที่จะปรากฏตัวอย่างเต็มที่ที่จะทวงคืนส่วนต่างๆของตัวเองที่เวลาและความเครียดอาจทำให้หมองไป เราเริ่มต้นด้วยพื้นฐาน เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมพลังงานและสมรรถภาพมักจะจางหายไปหลังอายุ 60 และเราไม่ได้ไล่ตามกลเม็ดหรือวิธีแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนเรามองไปที่อาหารจริงๆที่ทำงานร่วมกับร่างกายของคุณบีสูตรเพื่อเปิดหลอดเลือด มะเขือยาวเพื่อทำให้หลอดเลือดแดงนิ่มลงและปรับปรุงการไหลเวียนโลหิตปวยเล้งเพื่อช่วยฟื้นฟูฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนและความมีชีวิตชีวาที่ร่างกายของคุณยังคงต้องการผลิตผัก3ชนิดนี้ไม่ใช่มนต์วิเศษแต่มันทรงพลังและเมื่อคุณรวมมันเข้าด้วยกันมันจะสร้างการทำงานร่วมกันที่ร่างกายของคุณสามารถรู้สึกได้ภายในไม่กี่วัน เราได้พูดถึงความผิดพลาดอันดับหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ทำการไม่ให้เวลากับร่างกายและจังหวะที่มันต้องการในการตอบสนอง และเราได้วางแผน 7 วันที่เรียบง่ายยั่งยืนและได้รับการพิสูจน์แล้ว เพราะการเยียวยาไม่จำเป็นต้องซับซ้อน มันแค่ต้องสม่ำเสมอ และตลอดมาผมพยายามที่จะพูดไม่ใช่แค่ในฐานะแพทย์ แต่ในฐานะคนที่ได้เห็นสิ่งนี้ได้ผลกับผู้ชายจริงๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ผมเคยเห็นแววตาของผู้ชายที่เดินเข้ามาด้วยท่าทางห่อเหี่ยวและเงียบขรึม และเดินออกไปอย่างสูงขึ้น มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ผมเคยเห็นชีวิตแต่งงานกลับมาจุดประกาย พลังงานกลับคืนมา ความมั่นใจกลับคืนมา และทั้งหมดเริ่มต้นด้วยทางเลือกเล็ก ๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน ดังนั้นนี่คือความคิดสุดท้ายของผม คุณไม่ได้พัง คุณไม่ได้แก่เกินไป คุณยังไม่พลาดโอกาสของคุณ คุณแค่ยังไม่ได้ให้การสนับสนุนที่ถูกต้องแก่ร่างกายของคุณ จนถึงตอนนี้ หากคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้อย่างจริงจัง หากคุณยังคงสม่ำเสมอ และหากคุณเชื่อแม้เพียงเล็กน้อย คุณจะประหลาดใจกับสิ่งที่ร่างกายของคุณยังคงสามารถทำได้ บทต่อไปของคุณไม่ได้อยู่ข้างหลังคุณ มันเริ่มต้นวันนี้ และผมจะอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณในทุกย่างก้าว